สำบายดีพี่น้อง ร้านค้าร้านขาย ทีมงานเวทีบ่ทันได้มาฮอดอยู่พี่น้อง ทีมงานเวทียังไม่มาถึงเลย เดี๋ยวนี้รอเวทีพี่น้อง จ้า ตื่นแล้วบ่ล่ะ คือบ่ทันนอน คือตื่นแล้ว
ตื่นแล้วมาหาถ่ายคลิปแล้วได้สองคลิปแล้ว
น้องเอมมี่ <laughs> ผู้ติดตามเท่าใดแล้ว เอมมี่
6,000กว่าแล้วค่ะ อันมันบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ อันนี้ช่องพ่อยุทธบ่คะนี่
แม่น
ขอฝากช่องเอมิกาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไปลูก
ตอนนี้ผู้ติดตาม แม่นผู้ติดตามก็6,000กว่าแล้ว
ยอดวิวแต่ละคลิป
ยอดวิวแต่ละคลิปก็ขึ้นพันอยู่ค่ะ ห่าลางเทื่อก็บ่ฮอด <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่เพราะว่าเพิ่งเริ่ม
ธรรมดาละล่ะ แม่น เออ
ค่ะ
ขยันถ่ายหลายๆคลิปเอา
จ้ะ
<laughs>
ตอนนี้ล่ะมันบ่รู้ว่าสิเว้าอิหยัง
เออ เราก็เว้าแหน่ถ่ายไปแหน่ล่ะล่ะ เวทียังไม่มาถึงเลยพี่น้อง ทันได้มาฮอดจักคันเลย ขณะนี้ทีมงานรอเวทีพี่น้อง เอ๊ะแม่ครัวกำลังคั่วปลา ปลานิลตัวนี้ ปลานิล ปลานิลพี่น้อง
เจ้าของฝากเทิงรถนะกล่องหนึ่ง
หึ
กล่องหนึ่งของฝากเทิงรถ
แม่หยังล่ะแม่
ที่สองมาฝากไว้
ปลาสองบ่ นั่นบ่แม่นุ้ย เอ้ย ของฝากป๋าสองพะนะพี่น้อง ขอบคุณป๋าสอง ขอบคุณป๋าสองเด้อ ป๋าสองบ่แม่นุ้ย
แม่น
เพิ่นมาหาบ่
เพิ่นสิไปสกลไปบ้าน
โอ้ เพิ่นได้แวะติ
ไป น้ำยังถึงหัวข่อย
น้ำนั่น
ผู้ใดวิทย์น้ำ
ว่าแล้วตักดาบมาเลยฝง แม่ ปลานี่แม่ครัวคั่วอย่างเดียวตัวนี้
ยังว่าถ้าอยู่ถือมืออยู่ผู้เดียว ฟาดทิมละค่ะ
<laughs> แย่เลยแม่นบ่
เออ
แม่ครัวเฮามื้อนี้ได้เมนูปลาพี่น้อง ปลา บ่ต้มก็ทอดแล้วแม่ครัวมื้อนี้
แยกออกนี่เด้อ ตัวใดอัน มันสิมีตัวใดแม่นุ่ยบัง
บางออกเฮาอันจะได้บางเรียกออกใช่ไหม
แม่น รถไปเอากระปุกผลมาใส่ตัวใดบัง
ทีมงานเราก็นอนอยู่ตามร่มไม้ร่มไร่พี่น้อง ขณะนี้เวลาเท่าใดบ่าย สิบ่ายสองแล้วบ่พี่น้อง เวทีเรายังบ่ทันได้มาอยู่ มื้อนี้งานฟรีเด้อพี่น้อง วันนี้ฟรีฟรีฟรี เข้าชมฟรี ปรับกำลังไลฟ์พี่น้อง ช่องใหญ่ช่องหลัก มีรถชุดคันหนึ่ง ชุดคันหนึ่งกำลังมา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เวทีก็มันกำลังทยอยมา อีกรถรางคันหนึ่งกำลังมาฮอด สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง